ปัจจัยแรกในวันนี้พาคุณผู้ชมไปเกาะติดกันที่ภาพต่อเนื่องหลังจากที่ทางการจีนอัดฉีดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่หน่อยนะคะสิ่งที่เราเห็นคือทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นและสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือค่าเงินหยวนของจีนที่แข็งค่าขึ้นค่อนข้างชัดค่ะล่าสุดแข็งค่ามากสุดในรอบ 16 เดือนเทียบดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าว CNBC รายงานว่าเงินหยวนของจีนปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะคะเคลื่อนไหวที่ 7.0161 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งตัวเลขนี้ถือเป็นระดับแข็งค่าที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วแข็งค่ามากที่สุดในรอบกว่า 16 เดือนหลังจากที่ธนาคารจีนเปิดเผยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่เพื่อพยุงเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ขณะที่ค่าเงินหยวนที่ซื้อขายในตลาดต่างประเทศเองก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะที่ระดับ 6.9946 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นระดับที่แข็งค่าที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเช่นกัน บรรดาผู้เชี่ยวชาญในขณะนี้เขากำลังจับตาไปที่การเคลื่อนไหวของเงินหยวนอย่างใกล้ชิดอย่างเว่ยเหลียงชางนักยุทธศาสตร์ด้านอัตราแลกเปลี่ยนและสินเชื่อของ DBS เปิดเผยว่าทางการจีนนะคะจะต้องระมัดระวังไม่ให้ค่าเงินหยวนแข็งค่าขึ้นจนส่งผลต่อภาคการส่งออกเนื่องจากเศรษฐกิจปัจจุบันยังคงเปราะบางเช่นเดียวกันกับเบน เอมอนส์ค่ะเป็นผู้ก่อตั้ง Fed Watch Advisors บอกว่าการที่เงินหยวนของจีนแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วมันอาจจะไปเพิ่มแรงกดดันด้านภาวะเงินฝืดให้กับการส่งออกของจีนมากขึ้น ขณะที่เซลีนาเชงนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์สินเชื่อเอเชียจากบริษัทวิจัยสินเชื่อ Credit Size ระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่ค่าเงินหยวนเทียบดอลลาร์สหรัฐจะซื้อขายต่ำกว่า 7.0 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วง 3 เดือนข้างหน้าเนื่องจากจุดยืนที่สนับสนุนการเติบโตของผู้กำหนดนโยบายอาจจะกระตุ้นให้มีการปิดสัญญาซื้อขายระยะสั้นของค่าเงินหยวนที่เป็นขาลงมากขึ้นและการผ่อนปรนของเฟดก็ทำให้มูลค่าของเงินหยวนอาจจะสูงเกินกว่าที่ธนาคารกลางจะยอมรับได้ค่ะ ไปเกาะติดกันต่อนะคะคุณผู้ชมสำหรับสัญญาณของทองคำค่ะทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่ยังคงเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะหลายฝ่ายอาจจะเป็นกังวลว่าทองขึ้นมาขนาดนี้จะเริ่มปรับฐานลงหรือเปล่าแต่ถ้าเราไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ต่างประเทศส่วนใหญ่ค่ะยังคงเชื่อมั่นต่อทองคำมองว่าทองมีโอกาสที่จะเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ต่อไปจนถึงปีหน้าเลยทีเดียวค่ะ นักวิเคราะห์จากธนาคารรายใหญ่หลายแห่งนะคะคาดการไปในทิศทางเดียวกันว่าราคาทองคำจะยังคงทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2568 เนื่องจากเขาเชื่อนะคะว่ากระแสเงินทุนขนาดใหญ่จะไหลเข้าสู่กองทุน ETF ทองคำอีกครั้งรวมทั้งแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางทั่วโลกรวมถึงธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมด้วย นักวิเคราะห์ของ JP Morgan กล่าวว่าอุปสงค์ทองคำที่แข็งแกร่งจากจีนแล้วก็ธนาคารกลางต่างๆช่วยหนุนราคาทองคำในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาแต่กระแสเงินของนักลงทุนและการจัดตั้งกองทุน ETF ที่มุ่งเน้นนักลงทุนรายย่อยยังเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้ราคาทองคำสามารถรักษาความแข็งแกร่งเอาไว้ได้ในช่วงที่เฟดมีแนวโน้มจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกในวันข้างหน้า ขณะที่นักวิเคราะห์จาก UBS นะคะบอกว่าแม้ราคาทองจะพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลายต่อหลายครั้งแล้วในปีนี้แล้วก็ทำผลงานได้โดดเด่นกว่าดัชนีตลาดหุ้นแต่ UBS เองเขาก็เชื่อว่าราคาทองคำมีโอกาสจะทะยานขึ้นอีกในช่วง 6-12 เดือนข้างหน้า หนึ่งในปัจจัยหลักนะคะที่จะช่วยหนุนราคาทองในมุมมองของ UBS ก็คือกระแสเงินทุนขนาดใหญ่ที่จะไหลเข้าสู่กองทุน ETF ทองคำอีกครั้ง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าราคาทองคำพุ่งขึ้นมาแล้วนะคะเกือบ570 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์หรือกว่าร้อยละ 27 แล้วนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันซึ่งทำให้ราคาทองมีแนวโน้มทำสถิติพุ่งขึ้นรายปีแข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่ปี 2553 และมีสถานะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่โดดเด่นที่สุดของปี 2567 ด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมไปเกาะติดกันต่อนะคะที่ภาพรวมเศรษฐกิจโลกกันบ้างค่ะมีมุมมองที่น่าสนใจนะคะจากทาง OECD ค่ะเขามองเศรษฐกิจโลกค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะปีหน้าซึ่งก็ได้อานิสงส์นะคะมาจากการที่ดอกเบี้ยปรับลดลงแล้วก็เงินเฟ้อปรับตัวลดลงนี่แหละจะเป็นปัจจัยที่ช่วยกระตุ้นให้การบริโภคของผู้บริโภคปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ทาง OECD นะคะหรือว่าองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาประเมินเศรษฐกิจโลกปีนี้มีแนวโน้มจะขยายตัวได้ร้อยละ 3.2 ค่ะซึ่งถือเป็นมุมมองที่ดีขึ้นเล็กน้อยจากประมาณการเดิมที่เคยประเมินไว้ว่าจะโตเพียงร้อยละ 3.1 ปีนี้ส่วนปีหน้านะคะ OECD คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวที่ร้อยละ 3.2 เช่นกันซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงจากคาดการณ์เดิมทาง OECD ระบุว่ามุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นมาจากความคาดหมายที่ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การใช้จ่ายในอนาคตขณะที่การใช้จ่ายของฝั่งผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อที่ปรับลง ส่วนคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจรายประเทศนะคะ OECD คาดการณ์ว่าการเติบโตของ GDP สหรัฐปีนี้จะชะลอตัวลงเหลือโตเพียงแค่ร้อยละ 2.6 ก่อนที่การขยายตัวจะลดลงเหลือร้อยละ 1.6 ในปีหน้า ซึ่งเป็นการปรับลงนะคะจากที่เคยคาดการเอาไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ร้อยละ 1.8 แม้ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะช่วยบรรเทาการชะลอตัวของเศรษฐกิจได้ก็ตามส่วนเศรษฐกิจจีนค่ะมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวแตะร้อยละ 4.9 ในปีนี้แล้วก็แตะร้อยละ 4.5 ในปีหน้าแม้ว่ารัฐบาลจีนจะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจทุกทางแต่ในแง่ความต้องการซื้อของผู้บริโภคกลับยังคงปรับตัวลงประกอบกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงซบเซาด้วย ขณะที่ฝั่งยูโรโซนนะคะหรือว่า 20 เขตเศรษฐกิจที่ใช้เงินสกุลยูโร OECD คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตร้อยละ 0.7 ปีนี้ ก่อนที่ปีหน้าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าไปเป็นร้อยละ 1.3 เนื่องจากรายได้ที่แท้จริงมีแนวโน้มเติบโตได้เร็วกว่าอัตราเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ ดูกันต่อนะคะผู้ชมสรุปภาพรวมการลงทุนกันต่อค่ะในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตลาดหุ้นยุโรปน้ำมันแล้วก็ทองคำค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาบรรยากาศการลงทุนในฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะผันผวนนะคะมีทั้งปัจจัยบวกมีทั้งปัจจัยลบตลาดก่อนหน้านี้เนี่ยปรับตัวบวกมาได้ค่อนข้างจะหลายวันทำการติดค่ะการที่มีแรงเทขายทำกำไรออกมาบ้างก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะดาวโจนส์ S&P 500 อ่อนแรงลงหลังจากทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงก่อนหน้านี้แรงกดดันที่ส่งผลกดดันตลาดเมื่อคืนมาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีดีดตัวขึ้นมาอีกรอบแต่ร้อยละ 3.770 ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินอาจจะส่งผลทำให้เงินเฟ้อกลับมาพุ่งขึ้นอีกครั้งบวกกับนักลงทุนตอนนี้ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 ในการประชุมเดือนพฤศจิกายนอย่างไรก็ดีนะคะตอนนี้ก็มีปัจจัยที่ตลาดกำลังรออยู่นั่นก็คือการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE ของสหรัฐแล้วก็การแสดงความเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐรวมถึงเจอโรม พาวเวลประธานเฟดซึ่งมีกำหนดที่จะแถลงในสัปดาห์นี้ด้วย ดาวโจนส์แล้วก็ S&P 500 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยปิดตลาดปรับตัวร่วงลงค่ะดาวโจนส์ปรับตัวลงไปร้อยละ 0.7 นะคะคุณผู้ชมปิดที่ 41,914.75 จุดขณะที่ S&P 500 นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวลงไปร้อยละ 0.19 ปิดที่ 5,722.26 จุด NASDAQ ค่ะแม้ว่าจะบวกแต่ว่าก็บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาขึ้นมาร้อยละ 0.04 ปิดไปที่ 18,082.21 จุดค่ะ ไปดูกันต่อที่บรรยากาศโดยรวมของยุโรปกันบ้างค่ะยุโรปเองบรรยากาศการลงทุนก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาบรรยากาศก่อนหน้านี้ที่เคยซึมซับรับปัจจัยบวกจากฝั่งของจีนหายไปค่อนข้างไวค่ะตลาดตอบรับแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าเมื่อวานนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันก็คือราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวร่วงลงส่งผลให้นักลงทุนขายหุ้นในกลุ่มพลังงานออกมาณตอนนี้นักลงทุนกำลังประเมินกันค่ะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนมันจะช่วยหนุนเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มความต้องการเชื้อเพลิงได้จริงหรือไม่แรงกดดันอีกส่วนมาจากหุ้นที่ชื่อว่า SAP เป็นบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ของเยอรมนีนะคะปรับตัวร่วงลงค่อนข้างหนักจากข่าวที่ว่าสหรัฐกำลังดำเนินการสอบสวนกรณี SAP ร่วมมือกับบริษัทอื่นในการกำหนดราคาค่าบริการที่สูงจนเกินไปจากหน่วยงานของสหรัฐอเมริกา ดัชนีฟุตซี่100ตลาดหุ้นลอนดอนปิดตลาดปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.17 เมื่อวานนี้ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสค่ะปิดลบไปร้อยละ 0.5 ขณะที่ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดตลาดปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.41 สัญญาน้ำมันดิบเมื่อวานนี้ปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะสถานการณ์เปลี่ยนค่อนข้างไวค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นักเพราะว่ามีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาน้ำมันเอาเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือความขัดแย้งในลิเบียก่อนหน้านี้ประเด็นนี้เป็นบวกต่อราคาน้ำมันแต่ตอนนี้กลับกลายมาเป็นประเด็นลบเพราะว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคะทำให้ความเสี่ยงที่มันอาจจะกระทบต่ออุปทานน้ำมันลดน้อยลงไปด้วยรายงานระบุว่ารัฐบาลลิเบียฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกได้ลงนามในข้อตกลงที่จะนำไปสู่กระบวนการแต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารกลางลิเบียซึ่งนี่ถือเป็นก้าวแรกของการยุติข้อพิพาทที่ว่ารัฐบาลของฝั่งใดควรจะมีอำนาจในการควบคุมธนาคารกลางและรายได้จากราคาน้ำมัน ขณะที่ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันในจีนซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่กลับมาฉุดราคาน้ำมันแม้ว่าธนาคารกลางจีนจะประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่แต่ตลาดมองว่าจีนจำเป็นจะต้องออกมาตรการเพิ่มเติมขึ้นไปอีกเพื่อกระตุ้นอุปสงค์แล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนพฤศจิกายนลดลงไป $1.87 ค่ะขณะที่สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะส่งมอบเดือนพฤศจิกายนลดลง $1.71 ค่ะ แต่แม้ว่าสินทรัพย์อื่นๆเขาจะลงทองก็ไม่ลงด้วยนะคะทองยังคงไปต่อค่ะปิดบวกได้เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะได้แรงหนุนจากความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกขณะที่นักวิเคราะห์ของธนาคารรายใหญ่ๆอย่างที่เรานำเสนอข้อมูลไปไม่ว่าจะเป็น JP Morgan UBS ต่างก็ออกมาคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะยังคงทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะไปจนถึงปี 2568 สัญญาทองคำโคเม็กส่งมอบเดือนธันวาคมก็เลยบวกไปอีก $7.70 ค่ะปิดไปที่ 2,684.70 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะตลาดหุ้นบ้านเราก็พักความร้อนแรงลงมาบ้างค่ะแต่จะว่าไปเนี่ยการที่นักวิเคราะห์หลายท่านออกมาประเมินมันก็มี ความเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะในประเด็นของเศรษฐกิจจีนค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดทั่วโลกรวมถึงตลาดบ้านเราอาจจะซึมซับรับกับข่าวของจีนแต่มันก็เป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะเพราะหลังจากนั้นก็เห็นแรงเทขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มที่เล่นกันขึ้นมาโดยเฉพาะไชน่าเพลย์ณตอนนี้นักวิเคราะห์ก็มองว่าส่วนหนึ่งเราอาจจะเริ่มตึงๆแล้วค่ะเพราะว่าดัชนีเริ่มเข้าใกล้แนวต้านที่ระดับ 1,480 จุดก็อาจจะมีบางกลุ่มที่เขาตัดสินใจขายทำกำไรล็อกกำไรออกไปก่อนนะคะประกอบกับตลาดอาจจะรอสัญญาณที่เป็นความชัดเจนมากขึ้นจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเพราะว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ใช้ขับเคลื่อนตลาดในอนาคตเพราะมันจะบ่งชี้ถึงแนวโน้มการลดดอกเบี้ยในครั้งถัดๆไปแต่แม้ว่าบ้านเราเนี่ยจะชะลอความร้อนแรงลงมาแต่ว่าก็ปรับลดลงไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองไม่ถึง1จุดนะคะปิดตลาดที่ 1,461.58 จุดมูลค่าการซื้อขาย 2,588 ล้านบาทค่ะโดย 5 อันดับหลักทรัพย์นะคะที่ซื้อขายสูงที่สุดในกระดาน Set Index เมื่อวานนี้ อันดับที่ 1 คือบ้านปูค่ะคุณผู้ชม ราคาหุ้นของบ้านปูเมื่อวานปรับตัวลงร้อยละ 4.73 นะคะ ปิดไป 7 บาท 5 สตางค์ปูนซีเมนต์ไทยหรือ SCC ยังคงปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะคะ ที่เราจะเห็นหุ้นปูนใหญ่ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นได้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ายังคงซึมซับรับกับข่าวประเด็นของทางฝั่งจีน SCC เมื่อวานนี้บวกขึ้นมาร้อยละ 2.93 ปิดที่ 246 บาท CPALL ค่ะ ปรับตัวบวกต่อได้เมื่อวานนี้อีกร้อยละ 0.38 ปิดไปที่ 66 บาท ปตท.สผ.นะคะ ปิดตลาดปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.36 ขณะที่ตัวที่เคยพาตลาดขึ้นก่อนหน้านี้อย่าง GC นะคะ เมื่อวานนี้ราคาเริ่มไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ปิดตลาดไปที่ 31 บาท 75 สตางค์ค่ะ ไปดูหุ้นเอเชียกันต่อเลยนะคะ เช้าวันนี้สถานการณ์โดยรวมสำหรับฝั่งของเอเชียจะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยเขาลงกัน แต่เช้านี้ปรากฏว่าเอเชียไม่ลงเลยนะคะคุณผู้ชมยังคงปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นได้นิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะเช้านี้ขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นเลยร้อยละ 2.39 ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าค่าเงินเยนอ่อนค่าด้วยนะคะห่างเซ็งฮ่องกงปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ 1.65 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนขึ้นมาร้อยละ 0.85 คอสปีเกาหลีใต้นะคะขึ้นมาเกือบร้อยละ 2 ส่วน Straits Times ตลาดหุ้นสิงคโปร์ปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ 0.5 ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ